นิทานสอนใจ กระต่ายกับเต่า บทเรียนที่ไม่เคยเก่า สอนใจให้ไม่ประมาท ณ ป่าแสนสุขแห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อปุยนุ่น ขนปุยสีขาวสะอาด ชอบวิ่งเล่นซุกซนไปทั่ว ปุยนุ่นวิ่งเร็วที่สุดในป่า ไม่มีใครสู้ได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนซี้ของเขาคือเต่าตัวน้อยชื่อต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมเดินช้าๆ เอื่อยๆ แต่ก็ใจดีและน่ารักมากๆ เลยล่ะ วันหนึ่ง ปุ๋ยนุ่นกระโดดไปมาอวดเพื่อนๆ ว่าตัวเองวิ่งเก่งที่สุด ต้วมเตี้ยมที่กำลังเดินช้าๆ ผ่านมาได้ยิน จึงพูดเบาๆ ว่า ปุยนุ่นจ๋า ต้วมเตี้ยมอยากจะลองวิ่งแข่งกับปุยนุ่นดูบ้างได้ไหม ปุยนุ่นหัวเราะคิกคัก <laughs> ต้วมเตี้ยมจะแข่งกับปุยนุ่นเหรอ ต้วมเตี้ยมเดินช้าจะตายไป แต่สุดท้ายก็ตกลงแข่งกัน จากต้นไทรใหญ่ไปถึงลำธารใส เมื่อเสียงสัญญาณเริ่ม ปุยนุ่นก็พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งต้วมเตี้ยมไว้ข้างหลังไกลลิบลิ่ว ฮึม ยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้ว ปุยนุ่นคิดในใจ เขาวิ่งมาถึงกลางทาง เห็นดอกไม้สวยๆ ริมทาง เลยเผลอหลับปุ๋ยใต้ต้นไม้ร่มรื่น ส่วนต้วมเตี้ยมนั้น ถึงแม้จะเดินช้า แต่ก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเจอทางลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยท้อ เวลาผ่านไป ต้วมเตี้ยมเดินมาถึงจุดที่ปุยนุ่นหลับอยู่ เขามองปุยนุ่นเบาๆ แล้วเดินผ่านไปอย่างเงียบๆ ไม่นานนัก ต้วมเตี้ยมก็เดินใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ปุยนุ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นต้วมเตี้ยมกำลังจะเข้าเส้นชัยอยู่รอมร่อ เขารีบออกวิ่งสุดกำลัง แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ต้วมเตี้ยมผู้ไม่ประมาท เดินเข้าเส้นชัยไปก่อนปุยนุ่น ปุยนุ่นรู้สึกผิดมาก เขาเดินไปหาต้วมเตี้ยมแล้วกล่าวขอโทษ ต้วมเตี้ยมจ๋า ปุยนุ่นผิดไปแล้วที่ประมาทและดูถูกต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมยิ้มอย่างใจดี ไม่เป็นไรจ้ะปุยนุ่น ตั้งแต่นั้นมา ปุยนุ่นก็ไม่เคยประมาทอีกเลย เขาเรียนรู้ว่าไม่ว่าใครจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่ควรดูถูกคนอื่น และความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่สม่ำเสมอต่างหากที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าวางใจในความสามารถของตนเองจนประมาท และจงพยายามอย่างสม่ำเสมอ แล้วความสำเร็จจะเป็นของเรา